โอเคครับ นี่ก็จะมารถไม่ได้ล้างเลยนะครับเลอะหมดเลยช่วงนี้หน้าฝนนะครับ ก็นี่ครับโช้คแตกแล้วครับ เก้าหมื่น โลครับ มีน้ำมันนะครับ เป็นรอยน้ำมันนะครับ เยอะหมดแล้ว โช้คแตกแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนโช้คนะครับ เปลี่ยนโช้คตัวนี้ ก็เป็นโช้คเดิมแหละครับผม โช้คเดิม ก็ก็จะเปลี่ยนนะครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับ สองข้างเลย ข้างนี้มันก็ยังไม่แตกนะครับ แต่เราก็เปลี่ยนไปเลยนะครับ เปลี่ยนคู่ ไอ้ตัวนี้มันก็ไม่ค่อยอยู่แล้ว ตัวตัวรองนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะมาเปลี่ยนโช้คกันครับ อ่า นี่นะครับ โช้คที่จะเปลี่ยนนะครับ นี่ครับ ก็เป็นโช้คเดิมนะครับ พอดี ก็จะเอามาเปลี่ยนตัวนี้นะครับ เพราะว่าอันนี้ครับได้มาจากนะครับ อ่า เพื่อนสมาชิกนะครับ เป็น Forza สามห้าศูนย์ นะครับ ขับไทยแลนด์นะครับ ก็เขาปล่อยกันนะครับ พอดีผมก็ได้มาหนึ่งนะครับ ได้มาหนึ่ง หนึ่งคู่ ก็เอาไว้เปลี่ยนครับ เพราะว่าเราเอาไว้เวลาเราวิ่งงานนะครับ วิ่งงาน เนี่ยครับ หนึ่งคู่นะครับ โอเคครับ ก็จะเปลี่ยนเอาคู่นี้ใส่ครับ ก็มาถอดนะครับก็จะถอดน็อตตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยถอดข้างบนนะครับ ข้างบนก็ต้องใช้เป็นกุญแจแหวนนะครับ ใช้มือขันเอา มันจะถอดยังไงเดี๋ยวผมจะบอกนะครับ ก็เราก็ใช้หมุนนะครับคลายมันออกมาเรื่อยๆนะครับจนมัน หลวมแล้วครับเนี่ยเราก็จับโชคด้วยนะครับโยกแล้วตอนเนี้ย ไอเนี่ย เราดึงออกมาได้แล้วครับเราก็ดึงออกมาตรงนี้จังเราต้องง้างหน่อยนะครับ ง้าง ง้างมันนะครับ มันจะฝืนหน่อยครับแล้วเราก็หักมันเข้าไปข้างในนะครับ อืม นี่ครับ แล้วโชคก็จะร่วงลงมา โอเคครับข้างนี้ มันเขียนว่าหกสิบห้าเหรอ นี่ครับเราก็เอาตัวใหม่ครับเข้าไปเลย นี่ ก็ตัวนี้เป็นเกลียวนะครับอยู่ข้างใน แล้วก็เอานี้ใส่นะครับใส่เข้าไปก่อน อันนี้ โอเคครับ แล้วก็ดูนะครับว่ามันจะนี่ไหม เอียงนะครับ แล้วก็ง้างมันอีกนะครับ นี่ครับ มันก็จะเข้าไปแล้ว นี้เราก็หมุนนะครับหมุนเข้าไป เราต้องจับโชคให้มันหลวมนะครับ ไอช่วงแกนมันนะครับ อืม แล้วทีนี้เราก็เอาปัจแจนะครับ ค่อยๆหมุนเข้าไปครับมันใช้ ใช้เวลาหน่อยนะครับ มันเวลาเอาเข้าเนาะตรงนี้มันคือเราต้องง้างนะครับสองฝั่งเลย แล้วมันก็จะเข้าก็ได้นะครับ แจแหวนบักตายนะครับ โอเคครับ ก็ขันเข้าไปครับ แล้วเราก็มาขันนี่ แค่นี้ครับ ทำเหมือนกันสองข้างเลยนะครับ ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ก็จะเอาไว้ใช้ครับ ไว้ใช้งานนะครับ ไม่ได้ใส่โช้คแต่งอะไรนะครับ ใส่แค่โช้คธรรมดาแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ เก้าหมื่น โลนะครับ เก้าหมื่น โล โช้คคู่นี้นะครับ เก้าหมื่น โล เดี๋ยวก็ขันนี่ให้แน่นครับ แล้วก็ยึดตรงนี้ แล้วฝั่งนู้นก็ทำเหมือนกันครับ มันก็จะง้างตรงนี้หน่อยนะ แล้วเราก็หักเข้าไปข้างใน ฝั่งนู้นก็หักเข้าไปข้างในครับ แล้วมันก็เสียบ เวลาเอาเข้าก็เอาน็อตเอียงจากทางนี้นะครับ เข้าไป เวลาเอาออกก็เอาออกไปทางนี้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็สั้นๆนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ โอเคครับ ถ้าชอบก็กดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ กระดิ่ง ที่ช่องใส่หมวก ออนทัวร์ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป